ดาได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะตกไฟไหมคะ ถ่ายกันให้เต็มที่เลยนะคะ เอาทุกอิริยาบถเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่าถ่ายแบบไม่จุใจอ่ะขอพากลับบ้านด้วยได้ไหม อาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะมีผู้ปกครองมากันด้วย สำหรับในวันนี้นะคะความพิเศษของเรายังไม่หมดเท่านี้หลังจากที่น้องๆถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยรับของที่ระลึกแล้วนะคะแล้วก็ จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกวันค่ะคอนเสิร์ตของเรามีเวลาหนึ่งทุ่มเปิดให้จองเก้าอี้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจองกันก่อนเวลาของเรา แล้วก็กิจกรรมดีๆมีจนถึงวันที่หกตุลาคมนะคะ